ให้คนแปลกหน้าทอยลูกเต๋าสุ่มเมนูอาหารทอยได้อะไรเดี๋ยวเจเลี้ยงเลย
ครับขออนุญาตมานี่หน่อยชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ตินครับ
ชื่อตินกับน้องขุนนะฮะพี่ขอเลี้ยงข้าวเย็นได้ไหมวันนี้
ได้ครับ
แต่พี่มีเกมมาให้เล่นก็คือต้องทอยลูกเต๋าวันนี้ถ้าทอยได้อะไรแต่พี่เลี้ยงอันนั้นเลย เฮ้ย โอเคนะได้พิซซ่านะโอเครอแป๊บนึงเล่นบาสไปก่อน
เมนูที่น้องทอยได้นั่นก็คือพิซซ่าเว้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหาก่อน แล้วรอดูว่าจะถูกใจน้องไหม เจรีบนั่งวินมาห้างที่ใกล้ที่สุด อ๋อใครที่ยังไม่เคยเห็นเต๋าเจนี่เลย มันจะมีทั้งหมด 16 หน้า 16 เมนูนะ พอถึงร้านเจก็สั่งไปทั้งหมด
ครับแล้วก็
2 ถาดเรียกว่าเป็นบางกรอบหนึ่งแล้วก็หนานุ่มหนึ่งเอาจริงๆปกติแล้วทุกคนชอบกินบางกรอบหรือว่าหนานุ่มมากกว่ากันนะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย
จะลุกครับ
เพราะคนรอบตัวเจหันมากินบางกรอบกันหมดแล้วไม่รู้ทำไม
เดี๋ยวเราไปให้น้อง
พอได้พิซซ่าแล้วเจก็รีบนั่งวินกลับมาแบบด่วนๆ พี่วินแกก็ซิ่งจัดพิซซ่าแทบปลิว พอมาถึงน้องๆก็นั่งรอกันอยู่พอดีเลย
ครับ
อ๋อเจเรียกว่าเป็นหน้า
อ้าว
Meet the Look กับเปปเปอโรนี่นะ คือเมื่ออาทิตย์ก่อนน้องสองคนนี้เขาเข้ามาทักเจเว้ย
กินเต็มที่เลยครับน้อง
เชื่อป้าทุกครั้งที่มีคนทักเจเจโคตรมีความสุขเลย
เอาเลยเต็มที่เลยเอาเลยครับ
วันนี้เจก็เลยอยากทำอะไรบางอย่างเพื่อมอบความรู้สึกดีๆกลับไปบ้าง และสิ่งนี้เจเองอยากทำมานานแล้ว นั่นก็คือการแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆผ่านอาหารอร่อยๆพอได้เห็นน้องๆกินก็รู้สึกว่าน้องๆน่าจะชอบ อาหารที่เจตั้งใจเลือกมากับมือนะ ถ้าใครเจอเจที่ไหนทักได้เลยแล้วมาทอยเต๋ากัน